เนี่ย
เป็นท้ายเป็นช่วงท้ายคลิป
มึงอะไรเนี่ยคลิปเข้าไปเลย
พระเจ้าขา
ว่ายังไง
มีเบบี้มาด้วย
อ้าวทำไมเรา
กระหม่อมฉันน่ะชงนใจเหลือเกิน
ชะงนอะไรอีกแล้ว
พระเชษฐาหายจากเมืองหลวงไป ก็เกือบจะเจ็ดเดือนได้
จ้า
แต่อยู่ๆกลับมา แล้วมีลูกกลับมาด้วยปกติธรรมดามนุษย์เรา
ทำไม
ตั้งท้องเก้าเดือนไม่ก่อนหน้ากันหลังนั้น
เออ
แต่นี่พระเชษฐากลับมาพร้อมกับเมียใหม่แล้วนำลูกใหม่มาอย่างนี้มันหมายความว่าอย่างไรหรือพระเชษฐา
โอ้ย เขาคลอดก่อนกำหนดพระเจ้าค่ะ
ฉันไม่เชื่อคนหรอก
เขาคลอดเจ็ดเดือน
ไม่มีหรอก
นี่
ฉันไม่เคยเห็น
นี่ทำไมจะไม่มีล่ะ
ไม่มีได้ยังไง
คลอดไวกว่านั้นก็มี
มีที่ไหน
ไอ้บาสนี่ไง
ฮะ
เออแม่ตั้งท้องได้สองอาทิตย์คลอดแล้ว
ไว้ นี่คนหรือปรสิตเนี่ย
ถึงว่าหน้าตึงเลย
เฮ้ย แต่เดี๋ยวกูสงสัยว่าเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
อยู่ที่ไหนวะเนี่ย
เอ้าจิบหายลพบุรี
ในเมืองหลวงลูก
เอาเขาในเมืองหลวงเหรอ
เออเออ
อะไรชุดเขียวเขาเป็นใคร
ฮะ
ชุดเขียวอะ
อันนั้นน่ะ เจ้า
อ๋อเป็นเจ้า นี่ชุดขาวก็นางข้าหลวงสิ
ข้าหลวงพ่อมึงสิ
เขาเรียกพระมเหสีเก่า
อ๋อ ใช่ปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้สัตว์เฮ้ย
แล้วเป็นใครมาโดนมาด่าไม่รู้เลยถามดู
ฉันจะประทานอภัยให้
เออ
ถือว่าเป็นคนบ้านนอกของนา
อ่า
ไม่รู้จักกาลเทศะกูนี่พระอนุชาเว้ยเฮ้ย
พระอนุชา
มาจากบ้านนอกสิท่า
รู้ได้ไงว่ามัน
ดูที่น่ะขี้โคลนยังติดใบหูอยู่เลยว้ายไม่ใช่
อะไร
แหมเสริมจมูกมาด้วย
ไม่ใช่จมูกอยู่นี่
ทำทรงสโลปปลายพุ่ง ทำคลินิกใหม่มาเนี่ย บอกแค่นี้เดี๋ยว
กินกินคลินิกไหมมา
คลินิกไหนมาเนี่ย
ทำไมท่านแล้วทำทรงเดียวกับพระองค์ท่านเลยนะเนี่ย
เออ
นี่ก็สโลป
ทะลุไปไหน
ปลายพุ่งเช่นกัน
โอ้โห
พุ่งขึ้น
พระคุณ
นะ
ไหนดูที่ซิลิโคนขนาดไหนแล้ว ว้าว
ระดับผู้จัดการ
พระเชษฐาขอไอ้ตัวนี้ไปอยู่ตำหนักสักคนได้ไหม
ไม่ได้ยังไม่ว่าง
นี่